สวัสดีค่ะ วิวจาก Channel Point of View ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะกำลังอินกับกระแสอะลาดินที่เพิ่งจะเข้าโรงไปใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่เราดูกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วอยู่ดีๆก็ปึ้มสร้างมาเป็นเวอร์ชันคนสร้างซะอย่างนั้นเลย ดังนั้นค่ะวันนี้วิวก็เลยคิดว่าเราควรจะคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับอะลาดินดีกว่าค่ะ แต่ทีนี้ถ้าจะเล่าเรื่องอะลาดินตรงๆเลยมันก็อาจจะตรงไปนิดนึงขอเก็บไว้เล่าในโอกาสหน้าดีกว่ามาเพราะว่าเรื่องอะลาดินเองก็มีอะไรน่าคุยมากมายนะคะ อย่างไรก็ดีค่ะ เชื่อว่าเมื่อพูดถึงเรื่องอะลาดินเนี่ยหลายๆคนน่าจะพอรู้พอมีไอเดียอะไรบ้างว่าเฮ้ยเรื่องอะลาดินกับตะเกียงวิเศษเนี่ยนะมันเป็นนิทานแทรกอยู่ในนิทานซ้อนนิทานเรื่องนึงนั่นก็คือเรื่องอาหรับราตรีนั่นเอง ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาหรับราตรีกันค่ะ นิทานอาหรับราตรีหรือที่รู้จักกันดีในชื่อพันหนึ่งราตรี one thousand and one nights เนี่ยนะคะเป็นนิทานโบราณโบราณนะคะนิทานเก่าแก่ของแถบตะวันออกกลางนะคะก็แถบทะเลอาระเบียนอะไรทำนองนั้นนี่แหละค่ะซึ่งเป็นนิทานซ้อนนิทานใช่ไหมถ้าใครดูคลิปเวตาลของวิวแล้วน่าจะ get นะคือเป็นนิทานเรื่องใหญ่หนึ่งเรื่องแล้วคนในนิทานเนี่ยก็เล่านิทานให้กันฟังแล้วก็เล่านิทานเล่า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 ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นถุงนิทานใหญ่ๆที่มีนิทานเล็กๆยิบย่อยยิบย่อยอยู่ภายในเต็มไปหมดเลยค่ะดังนั้นวันนี้เดี๋ยววิวจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าทำไมมันถึงเกิดการเล่านิทานขึ้นทำไมถึงต้องเป็นพันหนึ่งราตรีนิทานมากมายเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงนะคะแต่ก่อนอื่นขอมาแก้ความเข้าใจผิดหลายๆอย่างก่อนค่ะหลายคนเนี่ยเข้าใจแบบที่วิวพูดมาตลอดว่าเฮ้ยอะลาดินจะต้องอยู่ในเรื่องพันหนึ่งราตรีแน่ๆเลยขอบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะในเวอร์ชั่นที่เก่าๆมากๆเนี่ยนะคะอะลาดินกับตะเกียงวิเศษรวมไปถึงเรื่องฮิตๆเรื่องอื่นอย่างซินแบดผจญภัยอาลีบาบากับสี่สิบขุนโจรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ในนิทานอาหรับราตรีนะคะแต่ว่าเป็นเหมือนนิทานท้องถิ่นของอาหรับอันอื่นแล้วพอคนที่รวบรวมเวอร์ชันหลังๆเนี่ยเห็นว่าเออนิทานอาหรับราตรีมันก็เป็นพันเรื่องใช่ปะแล้วมันก็มีอะไรที่เป็นอาหรับอาหรับเหมือนกันอย่างอะลาดินอย่างอะไรพวกนี้ก็เลยจับยัดกันเข้ามาเป็นแพ็คเดียวกันค่ะดังนั้นในเวอร์ชันที่ค่อนข้าง original เนี่ยอะลาดินกับตะเกียงวิเศษไม่ได้อยู่ในเรื่องพันหนึ่งราตรีนี่นะคะเรียกได้ว่าจริงๆแล้ววันนี้วิวแค่อยากหาเรื่องเล่าเรื่องพันหนึ่งราตรีนี่แหละค่ะซึ่งพูดถึงเรื่องพันหนึ่งราตรีเนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าเป็นนิทานเก่าแก่ใช่ไหมคะชื่อดั้งเดิมคือ one thousand and one nights ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษแบบนี้หรอกเป็นภาษาอาหรับวิวไม่สามารถพูดได้โอเคนะทีนี้ถามว่าแล้วอาหรับราตรีหรือ Arabian Nights เนี่ยมาจากไหนนะคะก็มาจากเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษเวอร์ชันแรกที่มีคนเอามารวบรวมแล้วก็แปลนะคะเขาตั้งชื่อว่า Arabian Nights ดังนั้นคนก็เลยติดชื่อนี้มาตั้งแต่นั้นค่ะอย่างไรก็ตามวันนี้ที่วิวจะมาเล่าเรื่อง Arabian Nights หรือว่าพันหนึ่งราตรีหรืออะไรก็ตามให้ทุกคนฟังเนี่ยนะคะจะขอเล่าแค่นิทานกรอบนอกทั้งหมดค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนเล่านิทานเป็นพันเรื่องแล้วทำไมอะไรยังไงนะคะอย่างไรก็ตามนะคะในเวอร์ชั่นที่วิวจะใช้ในวันนี้อ้างอิงมาจากเล่มนี้ค่ะนิทานอาหรับราตรีที่ปกเขียนว่าเสฐียรโกเศศกับนาคะประทีปนะคะแต่จริงๆแล้วเป็นเวอร์ชั่นที่มีนักเขียนคนหนึ่งชื่อว่าสนมเนี่ยแปลมาแล้วก็ได้เสฐียรโกเศศกับนาคะประทีปมาเกลาสำนวนให้เรียกได้ว่าเป็นบรรณาธิการประมาณนั้นค่ะแต่เรื่องที่วิวจะเล่าให้ฟังเนี่ยนะด้วยความที่เป็นนักเขียนที่เป็นใครก็ไม่รู้แล้วก็แปลมาในสมัยค่อนข้างเก่าของไทยเนี่ยนะคะดังนั้นต้นฉบับเล่มนี้ไม่ได้ครบ หนึ่ พันหนึ่ง เรื่องไม่ได้ครบทุกเรื่องที่เก็บไว้ของนิทานอาหรับราตรีนะคะก็ที่จะเอามาเล่าให้ฟังก็จะเป็นแค่ตอนต้นว่าเออทำไมถึงเริ่มเล่านิทานส่วนตอนจบเนี่ยจริงๆขมวดจบมันสั้นนิดเดียวก็ขอเอามาจากเวอร์ชั่นรวมๆจากทุกเวอร์ชั่นแล้วกันค่ะดังนั้นคลิปนี้อยากให้ฟังเพื่อให้ได้สาระความรู้ว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงแต่ถ้าใครจะไปอ้างอิงจะไปใช้ในงานวิชาการอะไรต่างๆก็แนะนำให้ไปค้นเองนะคะแล้วก็เลือกสักเวอร์ชันหนึ่งที่ตัวเองต้องการศึกษาแล้วก็เจาะไปตรงนั้นเป็นพิเศษค่ะอย่าเอาคลิปวิดีโอวิวเป็นอ้างอิงเพราะว่าอันนี้ปนมั่วหลายเวอร์ชันมากนะคะแต่เวอร์ชันหลักที่จะนำมาเล่าคือเล่มนี้เลยค่ะโอเคเป็นการเกริ่นที่ยาวมากและนิทานเองก็ยาวพอสมควรนะคะดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอย่าลืมติดตามวิวครบทุกช่องทางนะคะแล้วก็พร้อมจะไปฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกแล้วก็มีสาระหรือยังคะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวทั้งหมดของอาหรับราตรีเนี่ยนะคะเริ่มต้นขึ้นที่ประเทศอิหร่านค่ะแล้วก็เป็นประเทศอิหร่านในสมัยที่ค่อนข้างจะเป็นจักรวรรดิใหญ่โตเลยทีเดียวนะคะมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งปกครองอิหร่านอยู่ค่ะเขาไม่ได้เป็นตัวละครสำคัญอะไรเลยเพราะว่าเขามีพระราชโอรสอยู่ทั้งหมดสององค์ด้วยกันค่ะมีองค์พี่กับองค์น้องเออพระราชโอรสสององค์ก็ต้องเป็นพี่กับเป็นน้องกันสินั่นแหละค่ะช่างมันค่ะเอาเป็นว่าพระราชาเนี่ยนะคะตายจากไปทิ้งให้กษัตริย์องค์พี่เนี่ยปกครองอาณาจักรอิหร่านที่ยิ่งใหญ่ค่ะส่วนองค์น้องเนี่ยนะคะพี่ชายส่งไปปกครองอีกเมืองนึงที่เล็กกว่านะคะแล้วทั้งคู่ก็แยกกันปกครองอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งค่ะอยู่ดีๆพี่ก็เกิดนึกถึงน้องขึ้นมาคิดถึงไงประมาณว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วเรามาเม้ามอยหอยกาบกันดีกว่าว่าแล้วนะคะพี่ก็เลยส่งราชทูตค่ะไปหาน้องบอกว่าเฮ้ยเชิญน้องมาสำมะเลเฮฮากับพี่หน่อยดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งราชทูตก็เดินทางไปค่ะไปหาพระราชาองค์น้องนะคะพระราชาองค์น้องเนี่ยนะคะก็ต้อนรับพระราชทูตอย่างดีค่ะแล้วก็บอกว่าโอเคฉันก็คิดถึงพี่อยู่เหมือนกันไปไปไปเดี๋ยวฉันจะตามเธอเนี่ยกลับไปหาพี่ชายของฉันแต่อย่างไรก็ดีค่ะในสมัยโบราณมันไม่ใช่คิดจะไปก็ไปได้เลยแล้วเมืองแต่ละเมืองมันก็ไม่ได้ใกล้กันมันเป็นทะเลทรายนึกออกปะดังนั้นนะคะมันต้องมีการรอราชทูตตั้งกระโจมของตัวเองอยู่นอกเมืองรอแล้วพระราชาก็จัดคนจัดนู่นจัดนี่แล้วก็ค่อยๆเดินทางย้ายกระโจมจุ๊บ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 ไปตามทะเลทรายกันเรื่อยๆใช่ไหมคะนึกออกใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะเหมือนกับว่าพระราชายังเตรียมของไม่ค่อยครบอะไรประมาณนี้ราชทูตค่ะก็เลยออกไปตั้งกระโจมรออยู่นอกเมืองฝั่งพระราชาเนี่ยนะคะด้วยความที่เออก็เจอคนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
ไม่ใช่แม่จะมาเล่นมุกอะไรอย่างนี้นะเอาเป็นว่าเจอคนบ้านเดียวกันค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากเมาท์มอยหอยกาบด้วยก็เลยออกไปตั้งกระโจมอยู่ข้างราชทูตแล้วก็คุยกันดึกดื่นอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งทำให้คนในเมืองเนี่ยหลายๆคนเข้าใจว่าพระราชาเริ่มออกเดินทางจากเมืองแล้วแต่พระราชายังไม่ได้ไปดังนั้นนะคะหลังจากที่เมาท์มอยกับราชทูตเสร็จพระราชาก็แอบกลับมาที่เมืองของตัวเองค่ะกะว่าจะมาเก็บข้าวเก็บของอะไรแล้วไหนๆก็กลับมาแล้วเนี่ยนะไปเซอร์ไพรส์เมียหน่อยดีกว่าพระราชินีของเมืองใช่ไหมจะได้แบบอ๋อคิดถึงพี่ไหมจ๊ะคิดว่าพี่จะไปนานเป็นเดือนใช่ไหมล่ะแต่จริงๆแล้วพี่ยังไม่ได้ไป คิดถึงพี่ละสิอะไรทำนองนี้ ปรากฏกลับไปนะคะ เมียไม่ได้เซอร์ไพรส์ค่ะ คนที่เซอร์ไพรส์กว่าคือพระราชาค่ะ เพราะว่าเมื่อไปถึงปรากฏภาพที่เห็นคือเมียเนี่ยกำลังเรียกทาสผู้ชายเนี่ยออกมาแล้วก็แบบมานี่มานี่มานี่มามามาพระราชาไม่อยู่แล้วเรามาเริงร่าสนุกกันดีกว่า คือเมียเล่นชู้แล้วเล่นชู้กับทาสเล่นที่ไหนเล่นใต้ราชบัลลังก์คือแบบ oh my god พระราชารับไม่ได้นะคะ พระราชาองค์น้องค่ะด้วยความเสียใจมากๆก็เลยหยิบดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็ฆ่าทั้งคู่ทิ้งไปโชะทันทีเลยค่ะ หลังจากที่ฆ่าทั้งคู่ทิ้งไปนะคะ พระราชาก็มีความแบบปลงตกในชีวิตอย่างรุนแรงประมาณว่าเฮ้อทำไมฉันจะต้องมาประสบเคราะห์กรรมอะไรอย่างนี้ ทำไมผู้หญิงมันช่างแย่อะไรแบบนี้ ขอเตือนล่วงหน้านะคะสำหรับใครที่เป็นเฟมินิสต์เรื่องนี้ไม่เหมาะกับเฟมินิสต์อย่างแรงอ่านแล้วจะเกรี้ยวกราดจะแบบอะไรทำไมเธอถึงกล้าเหมารวมผู้หญิงแบบนี้ แค่เจอผู้หญิงแย่ๆคนสองคนประมาณนั้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะพระราชาก็รู้สึกแบบแย่มาก fail จะนอยจิตตกอะไรต่างๆ แล้วก็พกความนอยความจิตตกอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ เดินทางกลับไปหาพี่ด้วยค่ะ พี่ผู้เป็นจักรพรรดิปกครองจักรวรรดิอิหร่านผู้ยิ่งใหญ่ทำนองนี้นะคะ เห็นน้องชายมาก็แบบเริงร่าประมาณว่า โอ้น้องชายพี่คิดถึงน้องจังเลย ฝั่งน้องชายก็แบบสวัสดีพี่ผมไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลยน้อยจิตตกนะ อะไรทำนองนี้ แทนที่จะมาเฮฮากับพี่ก็กลายเป็นว่าน้องเนี่ยจิตตกตลอดทริปเลยนะคะ ก็ให้กินก็กินไม่ลงไม่ค่อยได้กินนู่นนี่นั่น ก็เรียกได้ว่าไม่ enjoy อะทำนองนี้พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ อยู่กับพี่มาเป็นระยะเวลาหนึ่งค่ะ ในที่สุดพี่ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ฉันต้องจัดปาร์ตี้ทำให้น้องฉันมีความสุขขึ้น ดังนั้นพี่นะคะก็เลยชวนน้องบอกว่าเอ้ยเราออกไปล่าสัตว์ที่ป่ากันดีไหมอาจัดกองทัพใหญ่โตไปล่าสัตว์กันเลยนะ หลังจากที่ทั้งหมดจัดขบวนทัพเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมจะออกไปล่าสัตว์ ปรากฏว่าน้องชายค่ะ รู้สึกไม่ joy ไงคือคนไม่ joy จะไปล่าสัตว์อะไรได้เขาก็แบบพี่ผมไม่ไปอะผมแบบ ไม่มีอารมณ์อ่ะพี่ไปเหอะเดี๋ยวผมอยู่เฝ้าวังให้ ในที่สุดพระราชาองค์พี่ค่ะ ก็เลยตัดสินใจเดินทางออกไปล่าสัตว์แค่คนเดียวนะคะ แล้วก็ทิ้งน้องไว้ที่วังอยู่ในตำหนักของตัวเอง ปรากฏว่าคนในวังค่ะ ไม่รู้ว่าน้องไม่ได้ไปด้วย คือเข้าใจว่าตามกำหนดการเนี่ยน้องต้องไปกับพี่ด้วยไงดังนั้นพระราชาองค์พี่ออกจากวังไปเรียบร้อยปุ๊บมเหสีของพระราชาองค์พี่เมียพี่นะคะ ก็ออกมาเริงร่ากลางวัง อยู่ดีๆก็พาสาวใช้มาประมาณสิบคนพามาเต็มไปหมดเลย แล้วก็นึกสภาพอาหรับออกว่าสาวใช้ก็แบบคลุมผ้าทั้งหมดนะคะ ต้องคลุมผ้าไม่ให้เห็นตัวไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมมองซ้ายมองขวาอ่ะผัวไม่อยู่ เปิดผ้าจ้า แล้วทุกคนก็เปิดผ้าฟึบสาวใช้ไม่ได้มีสิบคนค่ะ สาวใช้มีแค่ห้าอีกห้าคนเนี่ยนะเป็นผู้ชายเสร็จแล้วพระราชินีเนี่ยนะก็ไปเรียกผู้ชายมาอีกคนนึงที่เป็นทาสเหมือนกันแบบมามามาพระราชาไม่อยู่แล้วเรามาเริงร่าสนุกกันเถอะว่าแล้วนะคะ ทุกคนก็เล่นชู้กันกระจุยกระจายในอุทยาน แล้วถามว่าอุทยานนั้นอยู่ที่ไหน อุทยานนั้นเนี่ยนะคะ อยู่ข้างห้องของพระราชาองค์น้อง พระราชาองค์น้องแบบเหมือนอารมณ์แบบตื่นเช้ามาจะชมวิวอะใช่ชมวิวว่าวิวสวยประมาณนั้นอะเปิดหน้าต่างมา โอ้โอ้ my god นี่คือภาพที่ฉันเห็นถามว่าพระราชาองค์น้องรู้สึกยังไงนะคิดว่าเขาจะรู้สึกเศร้าเสียใจโกรธแค้นอะไรใช่ไหมไม่ใช่ค่ะเขารู้สึก happy มากเขาแบบปลงตกกับชีวิตขึ้นมาได้กระทันหันประมาณว่าโอ้ฉันมันเป็นแค่พระราชาเมืองเล็กๆโดนเมียมีชู้คนนึงคิดดูสิพี่ฉันเป็นพระราชาจักรวรรดิอิหร่านผู้ยิ่งใหญ่พี่ฉันก็ยังโดนนอกใจเลยดังนั้นนี่มันเรื่องปกติชัดๆใครๆก็โดนนอกใจทั้งนั้นแหละเออเรื่องฉันมันเรื่องเล็กปลงตกแล้วละกันอ่ะอ่ะทุกคนยกอาหารเข้ามาฉันอยากกินอาหารแล้วฉันไม่ได้กินอาหารมาเป็นเดือนก็เริงร่า happy กระรีกระดาขึ้นมาทันทีเลยนะคะปรากฏพี่ชายกลับมาค่ะพี่ชายก็แบบว่าเอยน้องเป็นไรเนี่ยอยู่ดีๆน้องก็เริงร่าพี่ก็เลยหันไปถามน้องประมาณว่าน้องชายสุดที่รักเป็นอะไรไหนเล่าให้พี่ฟังซิคือตอนเจ้ามาเนี่ยเจ้าเศร้ามากจนพี่ไม่กล้าถามเลยว่าเจ้าเป็นอะไรไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยว่าเจ้าเศร้าอะไรน้องนะคะก็มีความพยายามจะบอกพี่ชายประมาณว่าพี่อย่าถามผมเลยได้โปรดอย่าถามผมเลยว่าผมเป็นอะไรคือแบบว่ามันอาจจะทำให้พี่เศร้าเสียใจก็ได้นะอะไรอย่างนี้พี่ก็แบบอ้าวนี่เกี่ยวกับตัวพี่ด้วยหรองั้นยิ่งต้องเล่าเลยเล่าพี่มาซิว่าเกิดอะไรขึ้นน้องนะคะก็เลยเล่าให้พี่ฟังค่ะบอกว่าที่ผมเสียใจเนี่ยนะเพราะว่าเมียผมมีชู้ผมก็เลยแบบว่าฆ่าทิ้งไปแล้วก็แบบคิดถึงเมียก็คิดถึงโกรธก็โกรธเศร้าก็เศร้าสรุปก็เลยกินไม่ได้นอนไม่หลับทีนี้พี่ก็แบบอ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้วว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นว่าแต่แล้วเกิดอะไรขึ้นถึงโดนบันดาลให้เจ้าเนี่ยอยู่ดีก็กลับมาอารมณ์ดีขึ้นมาซะอย่างนั้นเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมพี่จะได้รู้ว่าน้องชายพี่เป็นอะไรคราวนี้น้องยิ่งปฏิเสธเลยประมาณว่าพี่พี่พี่เรื่องนี้เล่าไม่ได้เล่าไม่ได้จริงเอาจริงเหรออยากรู้เหรอทำไมผมอารมณ์ดีคือพี่ก็แบบได้โปรดเถอะน้องชายเล่าให้พี่ฟังเถอะนะถามว่าน้องเล่าไหมถ้าน้องไม่เล่าเรื่องนี้จะไม่เกิดค่ะแต่ว่าน้องชายก็เล่าให้พี่ฟังนะคะว่าอ๋อที่ผมอารมณ์ดีเนี่ยก็เพราะว่าเมียพี่ก็มีชู้เหมือนกันชาวบ้านเขารู้กันทั่ว
เมียพี่มีชู้
อ่ะไม่ใช่นี่เพลงเก่าไปนิดนึงนะจ๊ะไม่ใช่เมียพี่ก็มีชู้เหมือนกันแล้วก็แบบทำให้ผมปลงตกว่าเรื่องราวของผมนี่มันเป็นเรื่องเล็กๆนิดหน่อยเท่านั้นแหละพี่ไม่เชื่อผมใช่ไหมล่ะถ้าพี่ไม่เชื่อนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่สั่งว่าจะไปล่าสัตว์อีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมออกไปด้วยแล้วเดี๋ยวเราสองคนแอบปลอมตัวกลับมาสืบกันแล้วเดี๋ยวเรารู้แน่นอนเลยนะคะซึ่งถามว่าพระราชาองค์พี่ทำตามไหมแน่นอนว่าทำตามนะคะก็จัดทัพออกไปล่าสัตว์อีกรอบนึงประกาศใหญ่โตคราวนี้ประกาศใหญ่เลยประมาณว่าไปล่าสัตว์แล้วนะจะไปนานมากเลยไม่กลับมาแน่นอนไปนานนานไม่ต้องห่วงแน่นอนนะคะว่าคนก็รับรู้ว่าพระราชาจะไม่อยู่แล้วพระราชาก็ออกไปล่าสัตว์พร้อมกับน้องชายค่ะผ่านไปไม่นานเนี่ยไม่ทันพ้นคืนเลยสองคนก็สั่งเสนามาตย์ไว้บอกว่าช่วยกวดคั้นไว้เหมือนกับฉันยังอยู่ที่นี่นะห้ามให้ข่าวหลุดรอดออกไปเด็ดขาดเลยว่าฉันไม่อยู่ว่าแล้วนะคะทั้งสองคนก็แอบลักลอบค่ะกลับมาที่วังแน่นอนว่าภาพที่เห็นก็อล่างฉ่างนะคะเห็นทุกอย่างที่ตัวเองไม่อยากจะเห็นปรากฏว่าภาพที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะคะทำให้กษัตริย์องค์พี่เนี่ยเกิดปลงตกในจิตใจขึ้นมาประมาณว่าโลกนี้มันก็เท่านั้นไม่มีใครรักฉันจริงเลยลาภยศสรรเสริญอะไรฉันไม่เอาอีกแล้วทิ้งมันให้หมดเลยดีกว่าน้องชายที่รักพี่ไม่อยากได้อะไรอีกแล้วเราสองคนออกไปจากเมืองกันเถอะราชบัลลังก์ที่ไร้หัวใจก็ว่างเปล่าไปเท่านั้นฉันไม่ควรฉันไม่อยากจะได้อะไรแล้วฉันเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกินดังนั้นนะคะพี่ก็เลยชวนน้องบอกว่าเราเนรเทศตัวเองออกไปเร่ร่อนตามป่าตามเขาตามเมืองต่างๆกันดีกว่า ไม่อยากอยู่แล้วในเมืองนะคะซึ่งน้องชายเนี่ยก็บอกพี่บอกว่าพี่พี่พี่ใจเย็นใจเย็นนะคือถ้าพี่จะไปไหนอะผมไปด้วยแน่นอนเพราะผมรักพี่แต่ถ้าสมมติว่าเราจะเนรเทศตัวเองเพราะผู้หญิงเร็วๆแค่คนเดียวเนี่ยนะมันก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่เอาเป็นว่าถ้าเราเดินทางออกไปแล้วเราไปเจอใครที่ต้องเจ็บช้ำน้ำใจมากกว่าเราเนี่ยนะเราค่อยกลับเมืองกันโอเคไหมนะคะทั้งสองคนก็ตกลงกันค่ะแล้วก็ปลอมตัวออกจากเมืองไปนะคะระหว่างที่ทั้งคู่เดินทางไปเนี่ยนะคะก็ไปเจอต้นไม้ต้นหนึ่งค่ะอยู่ใกล้ๆสระระหว่างนั้นเนี่ยอยู่ดีๆน้ำก็เหมือนแบบปุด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 อะไรทำนองนี้ทั้งคู่ก็ตกใจนะคะก็เลยตัดสินใจปีนต้นไม้หนีปีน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 ขึ้นไปหลบอยู่บนต้นไม้ค่ะปรากฏว่าน้ำเนี่ยปุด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 น้ำแหวกออกมานะคะมียักษ์ตนหนึ่งค่ะพุ่งขึ้นมาจากน้ำในมือเนี่ยทูลหีบขึ้นมาใบหนึ่งแล้วเป็นหีบที่มีกุญแจใส่อยู่ถึงสี่ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่ยักษ์เนี่ยนะคะเอาหีบค่อยๆวางลงค่ะแล้วก็ค่อยๆไขกุญแจทีละดอกกึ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 กที่ใต้ต้นไม้นี่แหละค่ะทั้งคู่ก็แบบหลบอยู่ต้นไม้ประมาณว่าแบบอย่าเห็นฉันนะอย่าเห็นฉันนะโดนกินแน่โดนกินแน่ๆเลยอะไรทำนองนี้นะคะหลังจากที่ยักษ์ไขกุญแจทั้งสี่ดอกออกมาค่ะปรากฏว่าในหีบเนี่ยนะคะมีผู้หญิงอยู่คนนึงสวยมากนะคะซ่อนอยู่ภายในหีบค่ะซึ่งยักษ์นี่ก็แบบว่าเหมือนจูจีกับผู้หญิงอะไรต่างๆก็เห็นได้ชัดว่าผู้หญิงเป็นเมียยักษ์ทำนองนั้นแหละหลังจากนั้นไม่นานค่ะยักษ์ก็หลับไปที่ใต้ร่มไม้นะคะฝั่งผู้หญิงเนี่ยนั่งอยู่กับยักษ์ก็นั่งเหม่อไปนู่นมองนี่มองไปมองมามองขึ้นไปบนต้นไม้อ๋อมีผู้ชายอยู่สองคนอยู่บนต้นไม้ถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกหล่อค่ะคือผู้ชายสองคนนี้เป็นกษัตริย์ไงแล้วหล่อหน้าตาดีอะไรทำนองนี้ผู้หญิงก็แบบ ลงมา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 ทำท่าทำทางให้ลงมานะคะซึ่งถามว่าพระราชาสองคนรู้สึกไงพระราชาสองคนแบบไม่เอาจะบ้าหรอลงไปฉันก็โดนยักษ์ผัวเธอกินสิจะบ้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็ขู่ประมาณว่าลงมาลงมานี่ซะดีๆพ่อสุดหล่อสองคนถ้าไม่ลงมานะฉันปลุกผัวนะให้ผัวกินเลยนะลงมาลงมาลงมาในที่สุดนะคะด้วยความกลัวจะโดนยักษ์กินพระราชาทั้งสองก็เลยลงมาจากต้นไม้ค่ะลงมาถึงผู้หญิงก็แบบกินทั้งสองคนเลยได้ป่ะคือแบบชอบมากหล่อถูกใจนะคะทั้งคู่แม้ว่าจะไม่เต็มใจเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ผู้หญิงเขาเชิญชวนแล้วก็โดนขู่ด้วยชีวิตด้วยก็เลยต้องยอมตามใจผู้หญิงไปค่ะผู้หญิงก็เริงร่าอยู่กับพระราชาทั้งสองคนนะคะหลังจากเริงร่าเสร็จค่ะผู้หญิงก็บอกว่าเอ้ยท่านใส่แหวนกันอยู่คนละวงอ่ะขอแหวนสองวงนี้ได้ปะทั้งคู่ก็งงๆประมาณว่าขอไปทำไมนะคะแต่ก็ให้ไปค่ะผู้หญิงเนี่ยนะคะก็ล้วงไปที่ที่เก็บของของตัวเองค่ะแล้วก็หยิบพวงเชือกพวงนึงขึ้นมาฟึบพวงนั้นเนี่ยนะคะเป็นพวงเชือกที่มีแหวนห้อยอยู่เก้าร้อยเก้าสิบแปดวงคือเยอะมากแล้วผู้หญิงก็บอกว่าอ่ะในแหวนสองวงเอามาซิคือฉันจะบอกว่าต่อให้ไอ้ยักษ์ตัวนี้จะเก็บฉันไว้ที่สะดือทะเลเอาใส่กล่องแล้วก็ล็อกกุญแจสีดอกด้วยนะแต่ถ้าฉันอยากมีชู้ฉันก็มีได้แล้วเนี่ยเห็นแหวนพวกนี้ไหมก็เหมือนกับพวกท่านนั่นแหละแหวนหนึ่งวงก็แทนผู้ชายหนึ่งคนที่ฉันเก็บแต้มมาได้ตอนนี้ได้ของท่านมาอีกสองวงก็ครบ หนึ่งพัน คนพอดีเลยเห็นไหมเจ้ายักษ์โง่ว้ายปาท่านสองคนฉันฟินละไปได้อยากไปไหนก็ไป ว่าแล้วนะคะ พระราชาทั้งสององค์ก็หนีจากไปค่ะ หลังจากหนีออกมาจากซีนนั้นได้นะคะ ทั้งคู่ก็ตกลงกันประมาณว่าโอเค เราเจอคนที่โง่กว่าเราแล้วนะ คือเราโดนผู้หญิงเนี่ยมีชู้แค่กับคนเดียว อันนี้เมียยักษ์นี่มีชู้ประมาณพันคนไปแล้ว ดังนั้นเราสองคนกลับเมืองกันเถอะ ดังนั้นนะคะ พระราชาทั้งสองก็พากันเดินทางกลับเมืองไปค่ะ ซึ่งหลังจากที่กลับเมืองกันไปนะคะ พี่ชายกับน้องชายเนี่ยก็มีการแยกทางกันนะคะ น้องชายก็กลับเมืองตัวเองไป ฝั่งพี่ชายค่ะไปถึงสั่งประหารมเหสีทันทีชั่ว โดยที่ไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาอะไรเลย คือไม่ให้รู้ตัวเลยว่าตัวเองผิดอะไรนะ ประหารประหารประหารพวกนางกำนงนางกำนันทิ้งให้หมด ประหารเสร็จแล้วโกรธยังไม่พอค่ะ พี่ชายก็มีความคิดชั่วร้ายขึ้นมาความคิดหนึ่งประมาณว่าผู้หญิงมันก็เลวทั้งโลกนั่นแหละ ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงคนไหนมาทำร้ายจิตใจฉันอีกแล้ว ฉันจะต้องได้ผู้หญิงบริสุทธิ์เท่านั้น ฉันจะไม่ยอมให้ผู้หญิงของฉันมีชู้อะไรต่างๆ ดังนั้นนะคะ หลังจากนี้ฉันจะเรียกผู้หญิงบริสุทธิ์เข้ามาเป็นเมียฉันวันละหนึ่งคน แล้วพอรุ่งเช้าเมื่อไหร่พอฉันตื่นจากที่นอน ฉันก็จะฆ่าผู้หญิงคนนั้นทิ้งทั่วแล้ววันรุ่งขึ้นฉันก็หาผู้หญิงคนใหม่ที่เป็นผู้หญิงบริสุทธิ์แล้วก็ฆ่าทิ้งอย่างนี้วนไปเรื่อยๆ ดังนั้นฉันก็จะมีผู้หญิงบริสุทธิ์ที่ไม่นอกใจฉันใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตฉันจะหาไม่ เพราะว่าก่อนที่เขาจะนอกใจฉันฉันก็ฆ่าทิ้งไปแล้วทำนองนี้ค่ะถามว่าก่อนหน้านี้พระราชาเป็นพระราชาที่ดีปกครองบ้านเมืองอย่างอยู่เย็นเป็นสุข พอทำอะไรแบบนี้เข้าไปนะคะ ประชาชนก็หวาดกลัวกันทั้งเมือง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการส่งสาวเข้าไปในวังเรื่อยๆเรื่อยๆเรียกได้ว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยนะคะหวาดกลัวกันไปหมด คือสาวคนไหนไปเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องร้องห่มร้องไห้ประมาณว่าเหมือนส่งลูกไปตาย แต่ถามว่าขัดได้ไหมก็ขัดไม่ได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ พระราชาก็มีเสนาบดีคนโปรดอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่คอยส่งสาวไปให้พระราชานี่แหละเป็นเรียกได้ว่าเป็นมือขวา เป็นคนที่พระราชาเป็นคอยสั่งว่าอ่ะไปหาสาวมาให้ฉันแล้วก็เอาสาวคนนี้ไปประหารอะไรอย่างนี้ เสนาบดีคนนี้เนี่ยนะคะ มีลูกสาวอยู่สองคนค่ะ ลูกสาวสองคนเนี่ยนะคะ เป็นลูกสาวที่ฉลาดมาก คนโตเนี่ยฉลาดฉลาดฉลาดสุดๆ คนรองก็ฉลาดไม่แพ้คนโตเลย และที่สำคัญทั้งคู่สวยมากนะคะ อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ลูกสาวคนโตของเสนาบดีค่ะ ก็เรียกเสนาบดีเข้ามาแล้วก็บอกว่าพ่อหนูขออะไรอย่างหนึ่งได้ป้าขอคุยกับพ่อซีเรียสมาก พ่อได้โปรดอย่าปฏิเสธหนูเลยนะ หนูกำลังจะช่วยชีวิตคนจำนวนมากช่วยให้แบบพ้นวิกฤตอะไรอย่างนี้ พ่อก็บอกขอเลยละลูกว่ามาสิเดี๋ยวพ่อโอเค ประมาณนั้น ลูกสาวบอกว่าวันรุ่งขึ้นที่พ่อจะต้องหาสาวไปถวายให้พระราชาเนี่ยไม่ต้องไปหาใครหรอกถวายหนูนี่แหละ ซึ่งแน่นอนนะคะพ่อได้ยินพ่อด่าลูกสาวเปิงเลยค่ะพ่อแบบไอ้โง่จะบ้าเหรอรู้ไหมทุกวันนี้พ่อร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายต้องไปนั่งไล่ฆ่าลูกสาวชาวบ้าน แล้วเนี่ยพ่ออุตส่าห์ได้มีอำนาจเป็นคนคอยเลือกได้ว่าจะส่งใครไม่ส่งใคร ลูกเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ปลอดภัยที่สุดในราชอาณาจักรแล้วลูกจะเอาตัวเองไปเสี่ยงทำไมนี่เดี๋ยวพ่อจะเล่านิทานให้ฟังว่าแล้วนะคะพ่อก็เล่านิทานขึ้นมาเรื่องนึงเปรียบเปรยเลยต่างๆว่าแบบไม่ได้ลูกควรจะแบบว่าเชื่อฟังพ่อนะอะไรทำนองนี้ แต่ลูกสาวนะคะก็สามารถเถียงพ่อได้ชนะค่ะ สุดท้ายพ่อก็เลยประมาณว่าเออช่างมันเถอะ ชีวิตใครชีวิตมันถ้าลูกอยากตายก็เรื่องของลูกแล้วกันพ่อจะเอาลูกไปถวายว่าแล้วนะคะวันรุ่งขึ้นตอนที่พระราชาถามว่าวันนี้จะเอาใครมาถวายฉันเหรอจ๊ะเสนาบดีนะคะก็เลยบอกว่าอ๋อคนที่จะมาถวายในวันนี้ก็คือลูกสาวของกระหม่อมเองซึ่งพระราชาเนี่ยนะคะก็มีความเอ๊ะนิดนึงงงประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวจำได้ใช่ไหมว่าถวายใครมาฉันก็ฆ่าทิ้งนะทำไมถึงอยู่ๆจะเอาลูกสาวตัวเองมาถวายมันใช่เรื่องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ต่อให้เป็นลูกสาวท่านนี่ข้าก็ไม่เว้นนะดังนั้นให้คิดใหม่รอบนึงในฐานะคนสนิทโอเคไหมถามว่าเสนาบดียอมไหมนะคะเสนาบดีก็บอกว่าเออลูกสาวเนี่ยตั้งใจแน่ชัดแล้วว่าจะถวายตัวเองดังนั้นก็ท่านอยากทำอะไรท่านก็ทำไปเลยแล้วกันประมาณนั้นนะคะซึ่งคืนนั้นนะคะลูกสาวของเสนาบดีก็มีการวางแผนไว้เรียบร้อยค่ะบอกน้องสาวไว้เรียบร้อยว่านี่เดี๋ยวพี่จะโดนถวายตัวซึ่งเดี๋ยวพี่จะหาทางทำยังไงก็ได้นะให้เจ้าได้เข้าไปนอนอยู่ในตำหนักกับพี่ด้วยแล้วเมื่อไหร่เนี่ยนะที่น้องมานอนเฝ้าพี่ให้รีบตื่นก่อนพระอาทิตย์ขึ้นตอนประมาณแบบประมาณชั่วโมงนึงอะไรทำนองนี้นะปลุกพี่ขึ้นมาแล้วงองแงให้หนักเลยประมาณว่าพี่สาวก่อนที่พี่จะตายจากฉันไปพี่ช่วยเล่านิทานให้ฉันฟังสักเรื่องนึงได้ไหมเพราะว่าฉันจะคิดถึงเสียงนิทานของพี่อะไรทำนองนี้ให้ทำเหมือนกับว่าเราเล่านิทานกันทุกคืนเป็นปกติทำนองนั้นนะสำคัญมากน้องห้ามตื่นสายถ้าตื่นสายพี่ตายนะจ๊ะว่าแล้วนะคะพี่สาวสั่งเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นค่ะพี่สาวก็โดนนำไปถวายตัวแน่นอนว่านำไปถวายตัวเนี่ยก็คือคลุมผ้าไปทั้งตัวใช่ไหมใครเคยอ่านฟ้าจดทรายแล้วพระราชาก็จะเปิดผ้าขึ้นมาแบบโอ้คนนี้แหละเมียของฉันทำนองนี้ตอนนั้นเนี่ยนะคะพระราชาเปิดผ้าขึ้นมาฟึบแล้วก็แบบอุ๊ยคนนี้สวยสวยเป็นพิเศษเลยก็แน่นอนลูกสาวเสนาบดีนะคะสวยมากทำนองนี้แต่ปัญหาก็คือนางกำลังร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ประมาณแบบ ร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้ร้องหนักมากทำนองนี้นะคะพระราชาก็ถามว่าเป็นอะไรอยู่ดีๆกลัวตายขึ้นมาหรอได้ข่าวว่าเสนอตัวเองมาไม่ใช่หรออะไรทำนองนี้ซึ่งลูกสาวเสนาบดีนะคะก็บอกว่าข้าไม่ได้กลัวตายแต่ข้ามีน้องสาวอยู่คนนึงรักกันมากกลัวว่าจะไม่ได้เจอหน้านางอีกเป็นไปได้ไหมถ้าท่านจะอนุญาตให้น้องสาวของข้าเนี่ยมานอนเฝ้าข้าในคืนนี้ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายของชีวิตขอซะน่าสงสารขนาดนี้คิดว่าพระราชาให้ไหมแน่นอนนะคะพระราชาก็ต้องให้ดังนั้นค่ะคืนนั้นน้องสาวก็มานอนเฝ้าอยู่ข้างแท่นส่วนพี่สาวก็นอนอยู่บนแท่นกับพระราชาแล้วก็ปฏิบัติภารกิจการเป็นผัวเมียกันเสร็จเรียบร้อยนะคะทั้งคู่ก็นอนหลับไปค่ะฝั่งน้องสาวนอนนับเวลาอะไรต่างๆไปพอเช้าตรู่ก็ตามที่พี่สั่งไว้รีบปลุกพี่ขึ้นมาประมาณว่าพี่สาวพี่สาวก่อนที่พระราชาจะต้องไปละหมาดไปทำอะไรตามกิจของศาสนาอิสลามต่างๆแล้วสั่งประหารพี่พี่ช่วยเล่านิทานเรื่องสุดท้ายให้ฉันฟังได้ไหมฉันฟังนิทานของพี่มาตลอดชีวิตนิทานของพี่มันช่างดีเลิศเหลือเกินนะพี่สาวก็มีความแบบงงเงียขึ้นมาแล้วก็แบบจะดีเหรอแต่ว่ามีพระราชาอยู่ตรงนี้ด้วยนะพี่ต้องขออนุญาตพระราชาก่อนว่าเราจะสามารถเล่านิทานได้ไหมว่าแล้วนะคะพี่สาวก็หันไปถามพระราชาประมาณว่าท่านน้องสาวข้าอยากฟังนิทานข้าขอเล่านิทานได้ไหมคือประมาณว่าข้าเป็นคนเล่านิทานที่เก่งมากซึ่งพระราชานะคะก็บอกว่าเออถ้าเจ้าเล่าเก่งจริงก็เล่าก็ได้ไม่เป็นไรหรอกอยากเล่าก็เล่าประมาณนั้นทำให้พี่สาวนะคะเริ่มเล่านิทานเรื่องแรกค่ะก็เล่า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 เป็นนิทานเรื่องยาวมากเล่าไปเล่ามาถึงตอนไคลแม็กซ์ พระอาทิตย์ขึ้นพอดีฟึ่งได้เวลาทำงานของพระราชาพี่สาวก็บอกว่าอุ๊ยตายพระอาทิตย์ขึ้นแล้วตอนไคลแม็กซ์พอดีเลยข้าคงเล่าต่อไม่ได้แล้วเสียใจด้วยนะท่านข้าต้องลาตายแล้วน่าเศร้าจริงๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าข้าได้เล่าต่อนะเรื่องนี้จะสนุกมากเลยซึ่งถามว่าถ้าเราเคยดูหนังอะไรสักเรื่องหนึ่งแล้วดูถึงตอนไคลแม็กซ์แล้วโดนกดปิดจุ๊บ เราจะรู้สึกยังไงแบบนั้นล่ะค่ะพระราชารู้สึกอย่างนั้นเลยพระราชารู้สึกว่าไม่ได้ฉันต้องฟังต่อจนจบแต่ตอนนี้ฉันต้องไปทำงานโอ้โอ้ทำยังไงดีพระราชานะคะก็เลยบอกว่าโอเคฉันอนุญาตให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกหนึ่งวันละกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาฟังต่อนะจ๊ะว่าแล้วพระราชาก็ออกไปทำงานค่ะถึงเวลาที่จะต้องสั่งเสนาบดีมาฆ่าสาวเหมือนปกติใช่ไหมมาฆ่าสาวที่ตัวเองเอามาเป็นเมียแน่นอนว่าคราวนี้เสนาบดีเดินตัวสั่นมาเลยประมาณว่าฉันต้องฆ่าลูกสาวตัวเองแน่ๆแต่วันนี้ค่ะพระราชาไม่พูดอะไรเลยเสนาบดีก็แบบเอ้าลูกสาวรอดรอดซะอย่างนั้นนะคะซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆคือตอนกลางคืนพี่สาวก็เป็นเมียพระราชาตื่นเช้ามาน้องสาวก็มาขอให้เล่านิทานให้ฟังพี่สาวก็เล่าเรื่องราวของเมื่อวานเนี่ยต่ออีกครึ่งเรื่องแล้วก็บอกว่าเออจริงๆมีอีกเรื่องนึงนะฟ้ายังไม่สว่างเลยมีอีกเรื่องนึงสนุกกว่าเรื่องเมื่อกี้อีกขอเล่าต่อได้ไหมพระราชาก็แบบอนุญาตให้เล่าต่อไปเรื่อยๆนะคะเรื่องราวก็ดำเนินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งหมดต้นฉบับหนังสือเล่มที่วิวเล่าให้ทุกคนฟังนะคะแต่ว่าตามเวอร์ชันปกติของ Arabian Nights เนี่ยส่วนใหญ่จะจบคล้ายๆกันก็คือเล่ากันแบบนี้แหละไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบ หนึ่งพันหนึ่ง คืนนะคะซึ่งนิทานทั้งหลายที่เล่าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มีปรัชญาศาสนาการผจญภัยอะไรต่างๆซึ่งมันแสดงให้เห็นการถกกันด้านปรัชญาศาสนาต่างๆมากมายทำให้พระราชารู้แล้วว่าเออผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ดีแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่เหมือนแบบที่ชีวิตเขาผ่านมาเลยแม้แต่น้อยคือผู้หญิงคนนี้ไม่นอกใจเขาแน่ๆแล้วก็ด้วยความผูกพันที่อยู่กันมา หนึ่งพันหนึ่ง คืนทำให้พระราชาตัดสินใจยกโทษให้กับผู้หญิงคนนี้ว่าเออเจ้าไม่ต้องตายแล้วอยู่เป็นเมียข้านี่แหละแต่งงานกันนะแล้วก็มาเป็นมหาราณีของเมืองข้าแล้วกันนะคะเรื่องราวก็เลยจบอย่างมีความสุขในที่สุดค่ะทั้งคู่ก็เลยครองรักกันต่อมาอย่างยาวนานแล้วก็ไม่มีชู้นะคะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Arabian Night หรือว่าพันหนึ่งราตรีนั่นเองค่ะเป็นไงสนุกสนานเฮฮาไหมถ้ามีโอกาสเดี๋ยววันหลังจะเอานิทานเรื่องเล็กๆๆข้างในมาเล่าให้ฟังนะคะแต่อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าเรายังติดค้างซีรีส์เวตาลกันอยู่เลยเนาะวันนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วก็ไม่ต้องพูดเว่นเวอร์อะไรมากเนาะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงพวกนิทานซ้อนนิทานเนี่ยค่อนข้างสนุกนะเพราะบางทีมันเป็นแบบนิทานซ้อนนิทานแล้วก็ซ้อนนิทานซ้อนนิทานซ้อนนิทานซึ่งในโลกใบนี้ไม่ได้มีแค่สองเรื่องนะไม่ได้มีแค่อาหรับราตรีหรือว่านิทานเวตาลแต่จริงๆแล้วมันเป็นสไตล์การเล่านิทานของแถบอาหรับแล้วก็แถบอินเดียซึ่งมีเยอะมากจะไปเปิดซีรีส์กถาสริสาครจะไปเปิดซีรีส์ของวิกรมจริตอะไรก็ได้ซึ่งในอนาคตอันยาวนานข้างหน้าเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังในแต่ละซีรีส์แล้วกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ